สบายดี สวัสดีครับ มาพบกับ BAO AOM Channel คือเก่านะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มีเรื่องราวเนาะชาวเขมรที่ทำงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะทุกคนคือรวมตัวประท้วงเพื่อเรียกร้องสันติภาพ หรือว่ากล่าวหาไทยว่าก่อสงคราม ขอร้องไทยให้หยุดนะทุกคนนะ เพื่ออ่าอยากจะเจรจาหรือว่าอยากจะสันติภาพเนาะไปอยู่ที่ไหนก็สร้างความเดือดร้อนนะ อันนี้คืออยู่ประเทศเกาหลีใต้นะ คือแบบรวมตัวชุมนุมกันแบบ คือแบบสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศนั้นๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมคลิปกันได้เลยครับ
물론 저희는 원래 아이씨지 법원을 저희 총리가 준비, 서로 준비를 해서 빨리 접수를 하면 지금까지 이렇게 전쟁을 이렇게까지 일어나지 않겠습니다. 안, 안 해요. 하지만 서로 준비하지 않고 접수하지도 않고 그래서 지금 태국가 점점 넘어오고 저희는 당연히 전쟁을 못 이겨요. 백 퍼센트 저희는 당연히 잘 알고 있습니다. 지금 싸우는 게 저희는 총밖에 없어요. 태국은 에프십육까지 이것저것 다 여러 가지 있는데 제발 태국 그만 멈춰라! 저희는 평화를 원합니다. 평화를 원합니다. 제발 태국 그만 좀 해. 지금 아이들 학교도 못 가고 굶어 죽겠다는데 제발 전쟁 그만 멈추게 해줘라. 태국 제발. 지금 저희가 사원들이 다 망치고 거의 만천에 남아있는 거의 다 만들고 가고 있고 국민들이 굶어 죽고 있습니다. 제발 전쟁 좀 멈춰라. 지금은 아까 제가 말씀해드린 것지만 저희는 백 번, 천 번, 만 번, 여러 번보다 저희 나라가 독재라는 게, 그리고 지난번에 대한민국 브이씨씨 사건 때문에 진심으로 사과하겠습니다. 저희는 그때 하지만 여러분도 알다시피 이 순간에는 당연히 우선 전쟁을 멈추고 그래야 어떻게 나라를 민주주의를 그 다음에 찾겠습니다. 저희는 약속합니다. 물론 여러분 저는 잘 저는 여러분의 대한민국 저는 처음에 대한민국 나서서 이 땅이 완전 이 나라분이 참 대단하다 생각합니다. 저는 한국분 보고 나 서
ร้องไห้นะครับผมนะ
아
ร้องไห้
깨달게 알고 나는 한국 사람처럼 해 야 되겠다.
ขอ
물론 나 의 경 제성을 지켜, 지키고
ร้องให้ไทยหยุด ยิงเนาะ
그리고
เพราะว่า
나라를 위해 서 당연히 내가 열심 히 어떻게 어떤 작품을
กล่าวหาว่าไทยก่อสงครามนะคือแบบ อยาก
돈을
จะสันติภาพประมาณนี้นะทุกคนเนาะ
지원하는 지 내가 하는 행동을 시위해야 되는지 작년에 여러분 보고 나서 저도 이렇게 열심히 하고 있습니다. 대한민국에서. 그래서 태국 그만 멈, 전쟁을 그만 멈춰라! 제발! 우리는 뭐가 하다면 그냥 우리는 우리는 평화를 평화를 원합니다. 원합니다. 태국 태국 전쟁을 전쟁을 멈춰라! 멈춰라! 자, 네, 감사합니다. 저 이 순간에 여러분, 물론 제가 아까 말씀드린 것처럼 당연히 여러분 믿지 않고 독재라서 동네 기사 뉴스라든지 제대로 발표하지 않겠습니다. 안 했어요. 그래서 당연히 태국이 먼저 발표했으니까 대한민국은 당연히 이렇게
นะเห็นแล้วก็คือแบบ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะคือขอร้องให้ไทยหยุดนะครับหยุดยิงนะหรือว่าอยากเจรจาหรือว่าอยากสันติภาพยังกล่าวหาว่าไทยก่อสงครามนะอันที่จริงไทยหยุดตั้งนานแล้วนะครับผมนะแต่พวกคุณนะไม่ยอมหยุดนะ ไทยเขาหยุดตั้งนานแล้วว่าเขาจะ ไม่รังแกใครก่อนนะทุกคนคือ เขา ประเทศไทยใหญ่ก็จริงนะครับผมถ้ารบกันจริงๆก็บอกเลยว่าไทยชนะนะครับผมนะ อันนี้มาขอร้องให้ไทยหยุดหรือว่าอยากเจรจาสันติภาพนะคือแบบ ประท้วงคือแบบอยู่ต่างประเทศนะทุกคนคือแบบไทยหยุดแล้วแต่พวกคุณนะไม่ยอมหยุดสักที หาแต่เรื่องหาแต่ราวเนาะ แล้วก็อีกสำคัญคือ ใครเปิดฉากยิงก่อนนะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครเปิดฉากยิงก่อนไทยก็ต้องตอบโต้หรือว่าจัดให้นะทุกคนคือแบบ ไปหย่อนไข่ให้ทุกวันทุกวันอย่างนี้เนาะเขาก็ ทนไม่ไหวนะทุกคนนะหรือว่าสู้ไม่ได้นะเนาะ พยายามประท้วงในหลายประเทศที่เขาไปทำงานนะอันที่จริง มันไม่ได้เกี่ยวกับอ่าที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เกี่ยวแบบจะออกมาเรียกร้องสันติภาพอะไรนะทุกคนนะที่แบบอยู่ต่างประเทศนะเพราะว่า เอาง่ายๆคือมันสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศนั้นๆที่แบบต่างคนต่างที่แบบไปทำงานที่ประเทศเขานะเอาจริงๆนะ ตำรวจเขาจะไปทำอย่างอื่นหรือว่าดูแลประชาชนเขาเขาต้องมาดูแลประชาอ่าพวกคนเนี่ยเนาะ คือแบบ ไม่รู้จะยังไงเนาะ คือแบบว่าอยากหยุดนะ ก็คือไปบอก ท่านผู้นำหรือว่า รัฐบาลของคุณว่าให้หยุด แล้วก็ให้หยุดแบบ กล่าวหาไทยอย่างงู้นอย่างนี้เนาะหรือว่า หยุดแชะหยุด ทำร้ายคนไทยนะหรือว่าวางทุ่นระเบิดนะหยุดอันนี้แบบคนไทยเขาก็ อดทนอดกลั้นไม่ไหวแล้วเขาก็เลยจัดให้นะคุณเปิดฉากยิงก่อนรอบแรก เพราะเขาตอบโต้ ก็หาว่าเขารังแกหาว่าเขา ทำร้ายประชาชนนะ พอเจรจาเสร็จรอบสองก็มีการยั่วยุปลุกปั่น หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ข่าวมันออกมานะทุกคน แล้วก็เปิดฉากยิงไทยอีกรอบสอง รอบนี้บอกเลยแล้วว่าไทยไม่ทนไทยจัดให้ใช้ เอ็ม สิบหก กิฟเฟนนะ จัดหนักจัดเต็มก็คือแบบตอนนี้คือแบบ สู้ไม่ไหวแล้วก็อยากเจรจาหรือว่ากล่าวหาไทยว่า ก่อสงครามนะอันที่จริงนะมันขึ้นอยู่กับ พวกคุณพวกคุณหยุด ยอมแพ้เจรจาสันติภาพไทยเขาก็หยุดนะเขาจะไม่ทำร้ายใครก่อนนะ ถ้าคนอื่นไม่มาทำร้าย ประชาธิปไตยหรือว่าประเทศลุกล้ำแผ่นดินของไทยนะเขาจะไม่ทำร้ายเลยอันนี้คือแบบ แต่ละวันเนี่ยโอ้โห หลายเรื่องหลายราวนะทุกคนนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเนาะผมก็ไปเห็นคลิปนี้ใน TikTok นะคือแบบเขาแชร์ออกมาเยอะมากทุกคนคือแบบเรียกร้องและกล่าวหาไทยนะ ก่อสงครามนะ อันนี้จริงพวกคุณอะไรก่อสงครามนะ โอเคทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะอ้อมอาจจะพูดแบบ ข้อมูลไม่แน่นนะก็เห็นคร่าวๆในคลิปเลยทุกคนก็ สู้ๆครับคนไทย